สวัสดีค่ะ แบรนด์แม่นาแซ่บนัว มาส่งความอร่อยความแซ่บให้กับแม่ๆทุกคนแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสั่งสินค้ากันเข้ามาได้เลยค่ะ พร้อมส่งตลอดนะคะ สินค้าของเรา ผลิตสดใหม่ แพ็คส่งวันต่อวันค่ะ ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่ผงชูรสแน่นอน รสชาติอร่อยดั้งเดิม ยิ่งเป็นจ่อมกุ้งจ่อมปลานะคะ แซ่บนัวมากๆค่ะ ได้ย้อนกลับไปสู่วัยเด็กที่เคยได้กินที่ต่างจังหวัดนะคะ ที่บ้านเกิดของเรา แซ่บมาก อร่อยนัวทุกเมนูค่ะ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะทักมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า เก้า สาม หก หก ได้เลยค่ะ แม่นารอรับออเดอร์อยู่จ้า ขอบคุณค่ะ